สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมทำอะไรนะฮะ เนื่องจากว่าโอเด้งมันมาใหม่นะครับ แล้วก็ ไอ ดี รองผมเนี่ย ผมยังไม่มีสายวิ่งนั่นเอง แต่ถามว่าไม่มีเลยใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมมีมาโก้แล้วนี่ แต่ว่าผมก็อยากได้โอเด้งอยู่ดี ซึ่ง ไอ ดี ที่เล่นอยู่เนี่ยตัวละครมันน้อย แล้วผมก็จะบอกว่าผมสุ่มไปสองรอบเต็มๆ หมายความว่า สี่ร้อย เพชร ถามว่าออกง่ายไหม ก็ถือว่าง่ายนะ ระดับหนึ่งและอันนี้คือตัวละครที่ได้ก็ตั้งแต่จินเบขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเสียไป สี่ร้อย เพชรเนี่ย ตั้งแต่จินเบขึ้นมายาวจนสุด แล้วก็เมื่อกี้หมดรอบสุดท้ายได้โอเด้งพอดีนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมจะบอกนะ สมมุติว่าถ้า EX ตัวใหม่มา ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน หมายความว่าอะไรนะครับ อ่ะ พอผมได้มาหนึ่งตัวใช่ไหม ผมก็จะทำการแลกเศษไปเลยครับ เนี่ยเศษเสียไปเลย สี่ร้อย อ่า ผมเพิ่งได้เนาะ หาแป๊บ คือตัวมันก็เก่าแล้วล่ะ เดี๋ยวขอ ขอ ขอเลื่อนนิดนึง ขอเลื่อนนิดนึง แต่ไอ อ่า อันเนี้ยที่แบบพลิกล็อกจริงๆ คือได้ลูฟี่รอ ผมไม่คิดว่ามันจะมีนะครับ อ่ะ สี่ร้อย จัดไป เนี่ยครับ เนี่ยครับ ทำแบบนี้นะ อย่าเอาเพชรไปสุ่มต่อมาเขาว่าผมเสียแค่ สี่ร้อย เพชรเนี่ย แล้วผมได้อันเนี้ย และเวล แปดสิบ อ่า เห็นป่ะ แค่เนี้ยพร้อมเล่น จบไหม เออ สมมุติถ้า EX รอบหน้ามา ก็ทำแบบนี้นะครับและไอเศษตอนนี้อย่าเอาไปยัดอะไรเลยเนี่ย เห็นป่ะ แปดสิบละ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูต่อ เศษตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่ หกร้อย คุณคิดว่ากว่าจะถึงเดือนสอง ผมมีอีกเท่าไหร่ครับ ขั้นต่ำแปดร้อยไหม เออ อ่ะ สมมุติผมส่งได้ EX ตัวหนึ่งใช่ไหม ผมใช้ สี่ร้อย ก็เวล แปดสิบ ละ ที่เหลือวิ่งเอา ใช่ป่ะ และสมมุติถ้าสุ่มได้ตัวที่สอง สมมุตินะ กรณีได้สองตัว มี แปดร้อย หมายความว่าได้ แปดสิบสอง ตัวเลยใช่ไหม ได้คำตอบกันแล้วเนาะ อันนี้คือวิธีที่เล่นนะครับ ก็จะเป็นอ่าประมาณนี้นะ ส่วน ไอ ดี เนี้ยที่แบบพลิกล็อกจริงๆก็คือเนี่ยฟรีรอผมไม่คิดว่ามันจะได้นะเนี่ย คือแบบเฮ้ยออกด้วยวะ คือผมไม่ได้ดูเรทในการออกนะครับ แต่แบบได้เฮ้ยโอเค โคตรโอเคเลยได้มาเนี่ย ผมว่าได้ไอ้ฟรีรอเนี่ยเผลอๆยังคุ้มกับโอเด้งอีก <laughs> คือเสียสี่ร้อยแล้วได้ผมบอกเลยโคตรคุ้ม เพราะไอ้ตัวนี้มันหายากแล้วมันจำเป็นในหลายๆอย่างนะครับ ซับก็ได้ทำทำเป็นเหรียญก็ได้ทำเล่นเล่นหลักเล่นหลักถามว่ายังไหวไหมนะแพทนี้เหรอ <laughs> ทำได้แต่ยิ้มแห้งๆครับ อย่าเล่นเลยฮะ เล่นหลักพอได้แต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ อ่ะ ถือว่ามาบอกนะครับว่าหลังจากสุ่มได้ผมทำตามนี้เนาะ ส่วนที่เหลือผมเดี๋ยวไปอัพเวลอัพอะไรก็ถือว่าเอามาให้ดูนะครับ ในเป็นคลิปที่สุ่มมาแล้ว ส่วนคลิปสุ่มผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับ เพราะผมไม่ <laughs> คือผมเป็นราชาเกลือไง ผมนึกว่าเออแม่งการันตีแน่นอนอ่ะ ผมเลยไม่ต้องทำคลิปก็ได้วะ เออ คิดว่ามันการันตีแน่นอนไง แต่ว่าอ้าว สี่ร้อยเพชรได้แล้วเหรอ อะไรเงี้ยก็เลย เออ ทำให้ดูหลังเสร็จแล้วก็ได้ ประมาณนี้นะ ไอ ดี ลองนะครับ ซึ่ง ไอ ดี ลองมีอะไรบ้างก็อย่างที่เห็นเอาซับให้ดูนะครับ เอาซับให้ดูนิดนึงนิดนึง อ่า เดี๋ยวนะ ผมต้องเอาซับให้ดูก่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเด้งไปไหนแล้ววะ อ่าโอเด้งอยู่นี่ปุ๊บอ่ะดูนะซับมันแค่เท่าไหร่ร้อยสามสิบคือก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเล่นวันหนึ่งแค่สองรอบต่อ ว่าอ่าวันหนึ่งเล่นแค่สองรอบแค่นั้นจบเอาเอากิจกรรมอ่ะแล้วแล้วก็เลิกแล้วเนี่ยก็มีตามเนี้ยคือ ไอ ดี รองเป็น สอง EX แล้วครับตอนนี้ก็สำหรับคนที่เป็น ไอ ดี รีหรือว่าเป็น ไอ ดี ดองเพชรจะทำแบบผมเลยก็ได้นะครับผมก็เล่นประมาณนี้แหละเนาะส่วนที่เหลือก็บอกมาแล้วครับ